สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ก่อนอื่นก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo วันนี้นะครับเราคิดถึงแอดทีเจนะครับแอดทีเจไปเรียนนะครับเราก็เจอเซเว่นที่เปิดใหม่ทางผ่านกลับบ้านนะครับ แอดทีเจชอบหมึกกรุบเดี๋ยวเราจะไปดูสาขานี้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปเซเว่นนี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับทำใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน หมึกกรุบหมึกกรุบต้องอยู่ชั้น นี่ชั้นที่วางปลาหมึก ไม่ใช่นะครับเดี๋ยว ล็อกนั้นน่าจะโชว์ไว้ นะครับเราต้องหาทาง นี่ครับนี่อยู่ในโซนปลาหมึกนะครับ หมึกกรุบมีไหมหมึกกรุบ หมึกกรุบนี่หายากนะครับ วันก่อนที่คลิปแอดดีเจ เจอหมึกกรุบไปนะครับ โอ้สาขานี้ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย เราไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีนึง ว่ามีหรือไม่ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราถามน้องๆก่อน น้องที่นี่หมึกกรุบไม่มีหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอเค สาขาใหม่ก็หมดแล้ว โอ้โหถึงว่าแอดจีเจวันนั้นเจอหมึกกรุบเหมือนเจอทองเลยนะครับ เด็กรุ่นใหม่นะครับหมดทุกสาขานะครับ หมึกกรุบหมึกกรุบ สุดยอดเลยครับ เราจะผ่านปั๊มปตท.นะครับ จะแวะเข้าเซเว่นเป็นปั๊มที่2นะครับ เซเว่นสาขาที่2ที่เราผ่านมาจาก ตอนเลิกงานนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าหมึกกรุบจะมีอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับสาขาที่2ตรงวงแหวนรอบ3เส้นสันกำแพงแม่ออนนะครับ ไปเราไปชมกันเลย ไปดูกันสาขานี้นะครับเซเว่น14504สันกำแพงสันตะค่านะ เราไปดูหมึกกรุบกันครับจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ หมึกกรุบมีทางไหนเนี่ยอ๋อทางโซนนู้นโซนนู้น ต้องไปดูโซนปลาหมึก นี่ครับ นี่เลย หมึกกรุบหมึกกรุบไม่มีโอ้นี่ไง เจอแล้วครับหมึกกรุบ123เย้สาขานี้มี3อันนะครับหมึกกรุบที่เจเจชอบที่สุดสำหรับเด็กยุคใหม่นะครับสาขานี้มี
Okay.
โอเค ไปจ่ายตังค์กัน เหมาเลย เราก็ได้หมึกกรุบแล้วนะครับ กลับบ้านได้ สาขานี้พอ วันนี้พอเท่านี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย สวัสดีครับ เราก็ได้หมึกกรุบมาให้แอดจีเจแล้วครับ ถ้ากลับมาจากเรียนตอนเย็นคงดีใจน่าดู สวัสดีนะครับ ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ